สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจ๊กแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊ก อ่าวันนี้เป็นเมนูผัดผักง่ายๆครับเป็นผัดผักกาดขาวกิมลุย ใส่หมูสับใส่เต้าหู้ ใส่ต้นหอมหอมๆเนาะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มส่วนผสมกันดีกว่าครับก็หมูบดประมาณร้อยกรัม นี่นะครับ ผักกาดขาวโจ๊กใช้หนึ่งหัวหัวไม่ใหญ่มากนะครับตรงแกนกลางที่มันเล็กๆไม่ได้ใช้ใช้แค่อ่าส่วนข้างนอก เต้าหู้หลอดหนึ่งหลอดนะครับ กระเทียมสับหนึ่งช้อน อ่าต้นหอมหนึ่งต้นใหญ่ถ้าต้นเล็กๆก็สองต้นนะครับ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลานิดหน่อยประมาณสัก อ่าครึ่งช้อนแล้วกันครับนี่นะฮะ แล้วก็พริกไทยป่น เอาไว้โรย โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่าครับเดี๋ยวโจ๊กขยับเตามาแล้วเรามาผัดกันดีกว่า ครับผมเพื่อนๆเตาพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มผัดกันเลยดีกว่าก็เดี๋ยวเปิดเตาครับเลือกเมนูผัดสักเบอร์สามนะครับ เริ่มจากน้ำมันนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับใส่ลงไปผัดเลย ผัดจนหอมเลยนะครับผม นี่ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ น่าจะช่วงนี้เลยเพราะว่าพักอยู่ที่นี่ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆอยากได้เมนูง่ายๆเมนูอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับเดี๋ยวโจ๊กจะไปหาวิธีทำมาแชร์ๆกันครับ นี่ครับพอมันเริ่มเหลืองก็จะเป็น หมูบดครับ ก็ลงไปผัดนะครับ ก็ผัดจนหมูสุกเลยฮะ เรียกว่าสุกเลยดีกว่า แล้วเราก็จะได้เกลี่ยให้มันแตกออกมาจากกันด้วยครับ นี่นะครับ นี่นะครับหมูเริ่มสุกแล้วนะครับเหลือเหลือเล็กน้อยก็ ใส่ผักกาดขาวได้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่น้ำ ผักกาดขาวนี่โจ๊กก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคตรงนี้ต้องจะเหยาะน้ำนิดนึงนะครับเพื่อให้มันผัดง่ายแล้วก็ เวลาที่เราปรุงรสนะครับ ส่วนผสมต่างๆมันจะได้ กระจายออกไปได้ง่าย แล้วเราก็จะผัดจนกว่าผักจะสุกนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆผัดจนผักสุกมันจะสลดลงมาแบบนี้นะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ลดไฟลงมา step หนึ่ง ก่อนที่เราจะปรุงรสนะครับก็เริ่มจาก น้ำปลาครับ ซีอิ๊วขาวครับ เราก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ นี่เลย อันนี้เราก็จะผัดให้เครื่องปรุงทุกอย่างมันเข้าเนื้อกัน นะครับ ตอนเด็กๆทานบ่อยมากครับเมนูนี้เพราะว่าใส่ใส่หมูสับน้อยๆใส่ผักเยอะๆผัดผัดทีเต็ม กระทะใหญ่ๆครับกระทะเขาเรียกกระทะใบบัวกระทะงานวัดอะไรเงี้ยเวลาที่โรงเรียนผัดให้ทานตอนพักเที่ยง ปลูกเองด้วยครับเด็กๆจะปลูกเองแต่จะไม่กลมสวยเหมือนที่เขาขายนะฮะ โอเคครับหลังจากที่เราผัดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นเต้าหู้ไข่นะครับ เพราะว่าที่ใส่สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวมันเละ โรยด้วยต้นหอมนะครับ แล้วก็ พริกไทย นี่นะครับแล้วเราก็ปิดไฟได้เพราะว่าเต้าหู้ไข่เนี่ยมันโดนความร้อนสักครู่หนึ่งมันก็จะสุกระอุออกมาครับ นี่นะครับ โอเค เป็นอันเรียบร้อยเดี๋ยวโจ๊กจัดใส่จานให้เพื่อนๆได้ชมแล้วกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ ผัดผักกาดขาวเต้าหู้หมูสับของโจ๊กถ้าใครเบื่อการทาน แกงจืดเต้าหู้หมูสับก็ลองมาทำวิธีนี้ดูครับเป็นเมนูผัดง่ายๆครับทานกับข้าวโจ๊กจะใส่น้ำเยอะนิดนึงเพราะว่า ชอบตักมาคลุกกับข้าวนะครับเวลาที่ทำเมนูนี้ เพื่อนๆลองทำทานดูครับอร่อยง่ายๆวัตถุดิบหาได้ไม่ยากครับเดี๋ยวโจ๊กจะเขียนส่วนประกอบไว้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆสามารถคลิกลงไปดูได้ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องให้โจ๊กด้วยนะครับ แล้วเจอกันในเมนูถัดไปครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากบ๊ายบายครับ